เลี่ยงแบบต่างๆแบบไทรอยด์นู่นนี่นั่น
เสี่ยปุ๊พาเพลิน ขอเสนอคลิปใหม่ประจำวัน
อะไรเงี้ยที่เราเป็น ไม่พร้อมแบบ ไม่พร้อมผิดหวังหรอปะ เนอะพี่จุ๋ม
หืม
หมายถึงว่าเขาบอกว่าแบบ อยากมีธรรมชาติหรืออะไรแบบอยากมีไหมปล่อยไหมอะไรเงี้ยหนูบอกไม่
อืมปล่อยก็น่าจะยากอยู่
เลยเหรอ
แต่ถ้าปล่อยลองปล่อยธรรมชาติก็
ไม่ค่ะ
เห็นไหม
ไม่เคยอยู่ในสมองเลยค่ะ
ความตั้งใจเราไม่ได้อยู่ในนั้นไง
ตั้งแต่หนูอายุ20เขาบอกชุดค่ะชุด ตั้งแต่หนูอายุ20เท่าไหร่ไม่รู้อะหนูก็ไม่เคยคิดว่าหนูจะมีเองเลย คือเป็นความคิดของตัวเองเลยว่าแบบ ไม่อยากมานั่งลุ้น เนอะ
อืม
ทำไมไม่อยากมีเองไม่อยากนั่งลุ้นไง กลัว คุณพี่ตั้งแต่หนูแต่งงานมาหนูเป็นเมน3 รอบ คือจบปะ ฮะ
แต่ติดไว้นะเขาบอกว่าอย่างเงี้ย
คือหนูเป็นปจดอยู่3 รอบ มันไม่ปกติเพราะหนูเป็นไทรอยด์ หนูเป็นไทรอยด์ไงมันไม่ปกติ เมน3 รอบปจด3 รอบหนูอาจจะมีแฝดทีเดียว3 คนติดกันเลยปะพี่จุ๋ม
อืม
ไม่สมบูรณ์หนูไปตรวจฮอร์โมนมาแล้วกลางๆไม่นี่เท่าไหร่ ที่มาบางเรื่องก็เพลียมันเหนื่อยอ่ะ พี่จุ๋มเขาฝันถึงเด็กอีกแล้วนะ
ใช่
แล้วถ้ามีลูกไหมคะไม่ หนูไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรเลยอ่ะหนูยังไม่ค่อยมีความรู้อะไรเลยอ่ะ ยังให้ความรู้อะไรไม่ได้ตอนนี้
ไอ้ที่ซื้อหวยฝันถึงเด็กน้อยนะ
พี่จุ๋มฝันอีกอะเห็นเป็นตรงนั้น อยู่บ้านนี้มันจะเป็นเจ้าพ่อเจ้าแม่เกินไปละ
ใช่ปะ แล้วฝันกลางวัน
ช่วงนี้หน้าหนูละเอียดนะพี่จุ๋ม เนี่ย
ใช่
แต่ว่าตรงนี้ก็เป็นเนาะมันแห้งเนาะ
น้อย
เนาะ ถือว่าดีแล้วเนี่ย โอ๊ยตกใจ
อุ้ยขอโทษโอ๊ย ตกใจตามสมุนเลย
แต่ขนตาเมื่อกี้ดีออไม่ผ่านนะคะ ขนตาหนูจับตัวเป็นก้อนหมดละ
หมายถึงว่าอะไร ที่ขีดเหรอ
ไอเนี่ยมาสคาร่าเนี่ยดูดิขนตาหนูเป็นก้อนหมดแล้วเนี่ย
ที่เขียน
มีแฟนปะ แฟนมีก็คงต้องมานี่แฟนไม่มาก็เพราะว่าแฟนไม่มี
ใครคุณบุ๋มนะ
แล้วพี่จิพี่พีเปิดประตูเข้ามานะ หนู ดูเป็นคนสวยเลยอะ หนูหาหมออยู่ คุณน้า
เพชรจ๋า
ที่หัวใจส้มๆนี่คือ 9.4 ก็คือจะคือ 9,400 เหรอ เป็นตีทีนข้างบนตรงนี้เขาคืออะไรเหรอคะ มันคืออะไรเหรอพี่จุ๋ม
ไม่รู้ มันคือแบบ ได้เงินปะ
ไม่นะ
เปิดการมองเห็นเหรอ
ไม่รู้
หัวใจส้มนะ
ไข่8 ใบใส่หมดเลยได้ปะ ทีมฟุตบอลอายอ่ะ
อ๋อไหน
เราจะเป็นดาราไทยคนไทยคนแรก ป้าเขามีแฝดสี่ไปแล้วนี่ใช่ไหม
ฟุตบอลนะ
ลูกพี่ออยเอ๊ะ ออยพันออยแล้วใช่ไหม เฮ้ยสีสวย ส้มคืออ๋อ ถ้าใส่หมดต้องฝากพี่จุ๋มก่อนสัก5 ใบ ขยุกขยิกสุดๆคือยังหาของไม่เจอไง
หาอะไรจ๊ะ
หาลิปที่มันตกร่องทุกร่องอะ ใช้มันก่อน อันนี้นะคะลิปสติกที่สามารถตกร่องทุกร่องได้ในปากของเรา โซลิดเลยจ้าพี่จุ๋มคานค่ะ ร่องปากมีกี่ร่องมาตกให้หมด เซฟอร่าค่ะเบอร์05ถ้าน้องมาก่อนไม่มีทาง <laughs> ตลกปะ
อะไรนะ
ไม่มีทาง ถ้าน้องมาก่อนโอเคไหมไม่มีทาง ไม่มีทางมาแน่นอน น้องลูกลิงแก้มบุ๋ม ไม่มีทาง แล้วสักพักคนเริ่มแบบ หรือว่าแก้มบุ๋มจะได้เพื่อนสาวนะ เด็กอิจฉามีเธอ
ไปเรื่อยไปเปื่อย
เราสิไปเรื่อยไปเปื่อย
โอ้ยกำลังจะหนีกล้อง กำลังจะหลบหนีกล้องก่อน
ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับผม